โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ตอนนี้เกมอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับผม มาดูฟีเจอร์สิ ฟีเจอร์นี่ไง ฟีเจอร์มาว่ะ ฟีเจอร์มาว่ะ ตำนานเหนือบล็อกดอนะฮะ 6 วัน จะจัดฟีเจอร์กันวันนี้นะฮะ ไม่ได้เปิดนานนานนะ มี 2 แพ็คก็คือ Fans' Choice ของยูโรนะ แล้วก็ Fans' Choice ของ Young Star นะฮะ ยูโรก็มีรีมสเตอร์ลิงที่น่าสนใจนะฮะ แล้วก็อาราบาที่เล่นได้ค่อนข้างโหดนะฮะ คือทุกตำแหน่งคือต้องยกให้อ่ะ โอเค 3 ครั้งนะฮะ แล้วก็มี Fans' Choice Young Star มีฮาเลน ซานโช เดวี่ เดวี่นี่ก็น่าเล่นนะ นะฮะ โอเค มูเซล่า 99 เหมือนกัน โอเค มา 2 แพ็คนี้ฟีเจอร์นานๆจะเปิดทีไปนะครับผม ไปฮะ ครั้งแรกได้เลยไหม เอ้ยเดี๋ยว มันเป็นฟีเจอร์มันก็ต้องได้เลยดิ ใช่ไหม มันเป็นฟีเจอร์ไง มันต้องได้อยู่แล้ว ลุ้นกันว่าใครแค่นั้นแหละ โอ้โห สเปน มีคนเดียว นะฮะ สเปนมีคนเดียว บูสเกต นะฮะ โอเค เซกิโอ บูสเกตว่ะ บูสเกตว่ะ ครั้งที่2 อาราบาก็น่าสนนะ อาราบา นะฮะ ไป ครั้งที่2ได้ไหม ได้ใคร อาราบาไหม ฮะ ใครอ่ะ เท้าซ้ายด้วย ปาทริซิกอ่ะ น่าจะใช่ นะฮะ โอ้โห ได้มาแต่ละคน นะฮะ ได้มาแต่ละคน ครั้งที่3 สุดท้ายครับผม สุดท้ายสำหรับแพ็คนี้ ราคาทองแม่งก็ขึ้นนะช่วงเนี้ย จาก 29 บาทไปเป็น 35 ใช่ไหม เฮ้ย นี่ไง ราฮิมสเตอร์ลิงนะฮะ เป็นนักเตะที่หาช่องค่อนข้างดีนะ เป็นปีก โอเค เรียบร้อย AWF นะฮะ เป็นนักเตะที่หาช่องดีมาก คนนี้ เดี๋ยวมันเปิดได้ไม่จำกัดเหรอ เออว่ะ Fans' Choice นี่ว่ะ มันเป็น Fans' Choice นี่ว่ะนะฮะ เป็น Fans' Choice นึกว่า player เปิดได้ไม่จำกัดนะฮะ นึกว่า 3 ครั้งตอนแรกนะครับผม แต่ชุดนี้ได้สเตอร์ลิงแล้วก็จบนะฮะ ได้สเตอร์ลิงแล้วก็จบชุดนี้ โอเค Young Star อยากได้ซานโชว่ะ อยากได้ซานโช อยากได้เดวี่นะฮะ ซานโช เดวี่ ฮาเลน นะครับผม โอเค โอเค มีมึง 1,800 1,800 ขอซานโช เปิดสัก1,000ไป เปิดสัก1,000ไป ปรับ ได้ไหม ได้ไหมอังกฤษเหรอ อังกฤษมีใครบ้างอ่ะ โหดีเทนสันนะแหม โอเค ดีนก็ดีนวะ ไป หนึ่งครั้งผ่านไป หนึ่งครั้งผ่านไปอันที่สอง มา มันเปิดได้ไม่จำกัดนะเพราะมันเป็น Fans' Choice ตอนแรกผมนึกว่ามันเปิดได้แค่3ครั้งไงแหมพลาดเลย เรียบร้อยนะครับดิเคลนไรท์ ไอชุดนี้อังกฤษเยอะว่ะนะฮะ ชุดนี้ลีกอังกฤษค่อนข้างเยอะ โอเค ไป ครั้งที่3ซานโชซานโช ซานโชมาปุ๊บหยุดเลย เฮ้ยลีกอย่างนี้ไม่ฮาแลนด์ก็ซานโชสองคนนี้เท้าซ้ายว่ะ เท้าซ้ายว่ะ เบอร์23ว่ะ ฮาแลนด์ว่ะโอ้ดวงดีกับฮาแลนด์บ่อยเหมือนกันนะเปิดทุกครั้งได้ทุกครั้งจริงๆฮาแลนด์เนี่ยโอเค free agent นะฮะหรือว่าสัก1,000แล้วกันนะ ขอซานโชมา ซานโชซานโช จิดอนซานอังกฤษว่ะ มันเปลี่ยนลีกแล้วใช่ป่าวะหรือว่ายังน่าจะยังโอ้โหดีเทนสันอีกแล้วฮะ ดินมาอีกแล้วนะครับผม มาบ่อยไป นะฮะ โอเค ซานโชก็น่าจะเป็น free agent free agent นะฮะ เพราะมันไม่มีลีกมันไม่มีทีม พวกนี้เป็นพวกบอยเยิร์นมันก็มีไง นะไป ซานโชซานโช ฮาเล่นฮาเล่นมาแล้ว อังกฤษอีกแล้ว อังกฤษบ่อยนะ โอ้โหโฟฟาน่าปะ นะฮะ อังกฤษเยอะมากในชุดนี้ โอเค โอเอ็นดีดีนะครับผม เอ็นดีดี อยู่เลสเตอร์เหมือนกัน ไปฮะ อีกสัก3ครั้งพอ3ครั้งพอ เฮ้ยเดวี่เหรอ น่าจะเป็นเดวี่ เท้าซ้ายดูเจียวเลยแหละนะฮะ เจียวเลยแหละ โอเค สวยงามคนนี้ สวยงามคนนี้ ไป ลุยต่อลุยต่อ ปับ อังกฤษอีกแล้ว <laughs> บ่อยนะโอ้โห3ครั้งติดป่ะไอคนนี้ ไอคนนี้ เนี่ยมาโอ้โหนักเตะเต็มได้ไงวะเนี่ย ลบไปแล้วหน้ารอบหนึ่ง ลบนักเตะแป๊บ แหมจะเอาซานโชซะหน่อย นักเตะเต็มซะงั้น เดี๋ยวต้องลบแล้วล่ะบอลดงบอลดำเนี่ย ไม่มีประโยชน์แล้ว เอาจริงจะเก็บไว้ เทรดเหรอเทรดเพื่ออะไรไม่เข้าใจตอนเนี้ย นะ ไม่จะเทรดไปทำไม ลบไป เพราะว่ามันได้มันไม่เหมือนเดิมเลยอะ มันไม่ได้เปลี่ยนจาก base player เป็น carry over แล้วอะ มันจะเก็บไว้ขายก็ไม่ได้ รีบขายในปีนี้ซะดีกว่าอะไรเงี้ย นะฮะ ก็เลย base player ว่าจะลบ แล้วก็เก็บไว้แค่ feature ก็พอแล้ว รกนะครับผม รกช่องเก็บนักเตะนะ โอเค นะฮะ สุดท้ายไหม สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะฮะ ปรับ นี่ไงขาวๆอย่างนี้ ขอเป็นเท้าขวาแล้วกันนะ เท้าขวาว่ะ โอ้โห สารชวาเล่นมาหมดว่ะ นะฮะ โอเค สวยงามนะครับผม สวยงาม สวยงาม เกี่ยว โอ้โห เสื้อแมนยูคุ้นๆนะ เสื้อแมนยูมันคุ้นจริงๆนะมันชินตามากซานโชนะฮะ เมื่อคืนก็ฟอร์มดีไหมเมื่อคืนก็ยิงหนึ่งนะ ซานโช เป็นการผิดพลาดของทั้งสองทีมในแต่ละลูกนะครับผม นะฮะ พลาดปุ๊บโดน พลาดปุ๊บโดนนะฮะ แต่ก็เสมอนะครับผม เป็นผลที่ไม่แย่สักเท่าไหร่สำหรับแมนยูนะ <laughs> แต่เชลซีเนี่ยหวังชนะอยู่แล้วแหละนะโอเค เดี๋ยวอัพเวลดีกว่า มีตัวอัพเวลโอ้โหเทรนเนอร์หมด นะ หมดได้ยังไง โอ้โห ไม่ค่อยได้เล่นช่วงนี้ นะ ก็ต้องเป็นซานโชแล้วแหละ ก็ต้องเป็นซานโชแล้วแหละถ้างั้น5 ดาว 5 ดาวสัก3อัน พอปะวะ ซานโช 44อู้ไม่พอ สักอันไป อีกสักอันจะพอไหมล่ะ พอไหม พอเหอะ โอ้โห ยังไม่ได้อีก หมด เรานี่หมด 4 ดาว 2 อันไป สวยนะครับผม99นะฮะเจดอนซานโช นะยังไม่มีการอัปเดตเรื่องทีมนะครับผม ยังไม่มีการอัปเดตเรื่องทีมนะฮะ โอเค เอาซานโชคนเดียวก่อนไหมเดวี่ค่อยว่ากันฮาเล่นค่อยว่ากัน นะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผม เจดอนซานโชว่ะ เจดอนซานโชว่ะจับลงสนามดิ นี่ฟูลแมนยูอยู่พอดีเลยนะฮะ ฟูลแมนยูพอดีเป๊ะ นักเตะใหม่ ซานโช โอ้โหโคตรเจ๋ง นะครับผม ยังขาดวารานที่ไม่ใช่ feature นะเอาจริง นะฮะ ตรงนี้ มีใครที่ลงได้แม็กทูก็ไม่มี อันนี้ก็ได้นะถ้าจะ full feature นะฮะ แต่กองกลางไม่มีป่ะ กองกลางไม่มี feature ว่ะ ไม่มีนะฮะบรูโน่เหรอคาวานี่เรดฟอร์ด ไม่น่าได้ <laughs> ไม่น่าได้ นะฮะโอเคก็ประมาณนี้ นะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ feature ก็นานๆจะเปิดให้มันเปิดทีนะแล้วช่วงนี้ก็คนไม่แจ้งมาเลยว่า จะมีการอัปเดตนะครับผมอัปเดตครั้งใหญ่ไหมก็ อาจจะใหญ่แหละเพราะว่า PES 22เนี่ยมันมีวีเวลเลยนะครับผมมันมีวีเวลเลยก็ต้องอัปเดต PES 21ให้มันดีอ่ะให้มันได้เล่นนะฮะให้มันได้เล่นถ้ามันอยู่อย่างนี้มันเบื่อนะครับผมไม่มีอะไรให้เปิดเลยมีแต่ไอคอนเดิมๆเดิมๆเดิมๆมันก็เบื่อนะฮะถ้าเอา Player of the Week มาเนี่ยมันจะดีมากนะครับผมแต่ก็มาแน่นอนนะฮะมาแน่ๆ Player of the Week เนี่ยวันพฤหัสเตรียมเลยนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.